ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้ มีความรู้สึกผ่อนคลาย สบาย แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัว ปรับท่านั่งของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้ ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้อง ของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ทำใจใสๆ ใจเย็นๆ อย่าไปตั้งใจมากเกินไปนะจ๊ะ ปรับให้ พอเหมาะพอดี ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ จะช่วยให้ใจหยุดนิ่งได้เร็ว แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ ประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยการตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลายใจเย็นๆนะจ๊ะ หรือใครนึกถึงองค์พระได้ ก็ตรึกนึกถึงองค์พระ แก้วขาวใส หยุดใจในกลางองค์พระแก้ว ใสๆ อย่างสบายๆ เรานึกอย่างไหนได้ง่าย ถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งเนี่ย มันจะทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือเกิดความรู้สึกไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไปนะจ๊ะ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็นิ่งเฉยๆ สบายๆ สำหรับ บางคนที่ นึกถึงบริกรรมนิมิตแล้วเนี่ย มันอดที่จะตั้งใจมากเกินไปไม่ได้ คือจะไปบีบไปเน้นไปเค้นภาพ ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจ อยากจะหยุดใจนิ่งเฉยๆ โดยไม่นึกถึงภาพ ก็ได้นะจ๊ะ สรุปง่ายๆว่าจะนึกถึงภาพบริกรรมนิมิต ก็ได้ หรือจะไม่นึกถึงภาพบริกรรมนิมิต ก็ได้ ถ้าเรามั่นใจว่าใจจะไม่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ การนิ่งนุ่ม เบาๆสบายๆ วัตถุประสงค์ก็ต้องการแค่ ทำอย่างไร ใจจึงจะหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์ กลางกายฐานที่7ได้ เราถนัดแบบไหน ชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะ แต่ต้องง่ายๆผ่อนคลาย สบายแล้วก็ตั้งใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้ นั่งจะให้ ได้ดังใจ มันก็ไม่ได้ จะไปนั่งฮึดฮัดอะไรต่างไม่ได้ทั้งสิ้น ต้องค่อยๆประคองใจ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆใจใสๆใจเย็นๆโดยเฉพาะ ลูกๆนาคธรรมทายาท ทุกๆคน ซึ่งจะเข้าสู่พิธี บรรพชาในอีก2 วันข้างหน้านี้เนี่ย ในวันอังคารที่ 29 มีนาคมที่จะถึงนี้นะจ๊ะ ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจให้หยุดนิ่งให้ได้ ตั้งใจมั่นว่าการบวชในคราวนี้ เราต้องบวชให้ได้2 ชั้น ให้รู้จัก คำว่าชีวิตสมณะ ชีวิตของความเป็นพระ มันดีอย่างไร ประเสริฐอย่างไร แตกต่างจากชีวิตคฤหัสถ์ ที่เราเป็นมาอย่างไร เพราะฉะนั้น2 วันนี้สำคัญนะลูกนะ ต้องทิ้งทุกอย่างจริงๆลืมอดีต ที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ต้องคำนึงถึงในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ให้ทำใจหยุดนิ่งนุ่ม เบาสบายณช่วงเวลานี้ในปัจจุบันเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ย ใน ทุกๆอริยาบถ ทุกกิจวัตร กิจกรรม อย่าให้ใจห่างจากศูนย์กลางกาย แม้บางครั้ง ใจจะหลุดจากศูนย์กลางกาย พอนึกได้ ก็ต้องกลับมา หยุดใจใหม่ มันจำเลืองที่ศูนย์กลางกายเอาไว้ เรื่อยๆ จะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆก็ได้นะลูกนะ นี่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญทีเดียว ที่เราจะต้องประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ใจใสๆ ใจเย็นๆ ซึ่ง วันเวลาที่ผ่านมาในช่วงที่เราได้ เข้ารับการอบรม ได้10 กว่าวันนี้เนี่ย เราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนๆของเรา ธรรมทายาท บางท่านที่ส่งผลการปฏิบัติธรรมมา เล่าสู่กันฟัง เราก็จะพบว่า แต่เดิม ท่านเหล่านั้นก็ ใจก็ยังซัดสายวิ่งวุ่น แบบชาวโลกทั่วๆไป แต่ว่าเมื่อมีความตั้งใจมั่น จะบวชให้ได้2 ชั้น แล้วก็หมั่น ฝึกฝนประกอบความเพียร หรือพูดง่ายๆว่าขยัน ในการที่จะนำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ตอนแรกๆก็มืด ต่อมาก็สว่าง แล้วก็เห็นภาพภายใน เป็นดวงใสๆบ้าง เป็นองค์พระใสๆบ้าง พบความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อนบ้าง พบแสงสว่างภายในบ้าง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นรางวัลสำหรับ คนขยัน ผู้ที่ประกอบความเพียรอย่างกลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชา ใช้วันเวลา ของชีวิต ในแต่ละอนุวินาที ในช่วงเตรียมตัวบวช อย่างมีคุณค่า หวงแหน ทุกอนุวินาที ที่มันจะผ่านไปในช่วงอบรม เป็นนาคธรรมทายาทนี้เนี่ย เอาไว้สำหรับการฝึกตน ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ฝึกก็คือฝืนนั่นเองสวนกระแส กับสิ่งที่ เราเคยทำมา ตอนก่อนที่จะเข้ามาสู่โครงการ ในคราวนี้ นะจ๊ะ ฝืน พฤติกรรมที่เราเคยทำ สวนกระแส แล้วก็นำใจกลับมาหยุดนิ่งนุ่ม เบาสบาย อย่างนี้เรียกว่าฝึกตน ในทุกกิจวัตรกิจกรรม ทนหิว เราเคยรับทานอาหาร เกินกับวันละ2 มื้อ รวมทั้งสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งมึนเมาอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่เราก็ฝึกตนเราก็ทนหิว บำเพ็ญตบะ แบบนักพรตแบบบรรพชิต ที่จะเอาชนะ กระแสของกิเลส ความโลภความโกรธความหลง ความสนุกสนานเพลิดเพลินประมาทในการดำเนินชีวิต แบบชาวโลกทั่วๆไป เราบำเพ็ญตบะ ในการสวนกระแสอย่างนี้ ทำให้กิเลสในใจ ที่อยู่ในตัวเราเนี่ย ก็เร่าร้อนค่อยๆ เจือจางแล้วก็ทนไม่ไหวเนี่ย จางหายไปจากใจของเรา ทีละเล็กทีละน้อย การฝึกตนตนหิวบำเพ็ญตบะ อย่างน้อยอย่างนี้นะจ๊ะ ก็คือการเตรียมตัวเข้าไปสู่การเป็นพระแท้ เมื่อเราทำอย่างนี้ บ่อยๆซ้ำๆสม่ำเสมอ เหมือนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ก็จะมีอานิสงส์ ให้ใจของเราเนี่ยหยุดนิ่งได้ เข้าถึงความสุขภายใน ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เข้าถึงความสว่าง สว่างภายในที่น่าอัศจรรย์ ว่าเราหลับตาแล้วไม่มืด เมื่อมองผ่านแสงสว่างภายใน ก็เห็นภาพ ที่น่าอัศจรรย์ บังเกิดขึ้น ในกลางกายของเรา เป็นดวงใสๆบ้าง เป็นองค์พระใสๆบ้าง เป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้ มีอยู่แล้วในตัวของเรา เช่นเดียวกับของทุกๆคน แต่ชีวิตที่ผ่านมาไม่เคย รู้เลยว่ามี เราก็จะได้มีประสบการณ์ภายในอย่างนี้เป็นรางวัล จนกระทั่งถึงจุดการหยุดนิ่งแน่นในสมบูรณ์ ภาพที่เราเห็นอย่างเลือนลางก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น ในระดับที่ ชัดเจนเหมือน เราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก จะเป็นภาพดวงหรือองค์พระใสๆที่ชัด ใส แจ่มกระจ่าง สว่างอยู่กลางกายของเรา เห็นได้ชัดเจน แจ่มแจ้ง หายสงสัย ว่าสิ่งเหล่านี้ มีอยู่ภายใน จริงๆและเราได้เข้าถึงแล้ว พระภายในนี้แหละ จะทำให้การบวชในคราวนี้ ได้ชื่อว่าบวชสองชั้น เมื่อเราทำซ้ำซ้ำไปฝึกไปเรื่อยๆ ภาพก็จะยิ่งชัดขึ้น จนมากกว่าลืมตาเห็น คือชัดเจนเหมือนเอาแว่นเอากล้องไปส่องขยาย เห็นรายละเอียดได้ ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจทีเดียว ว่าหลับตาแล้วไม่มืด หลับตาแล้วสว่าง หลับตาแล้วเห็นได้ หลับตาแล้วมีความสุขได้ ความสุข ที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุภายนอก ความสุข ที่เกิดขึ้นในตัวของเราเอง จนกระทั่งสามารถ อยู่เป็นสุขตามลำพัง ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และลูกนาคธรรมญาติก็จะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่า พระมหาเถรานุเถระ ที่อยู่ตามป่าตามเขา ห้วยหนองคลองบึง ตามถ้ำ ที่ท่านปลีกวิเวก ไปอยู่ในสถานที่ไม่สะดวกไม่สบาย แต่ทำไมท่านอยู่ได้อย่างเป็นสุข เป็นสุขจนไม่อยากออกมาพบผู้คน ก็เพราะว่าท่านมี สิ่งเหล่านี้อยู่ภายใน เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกนึกถึง ทำให้ท่านเกิดความเต็มเปี่ยมของชีวิต ใจท่านไม่มีความรู้สึกว่าท่านขาดแคลน ท่านลำบากท่านยากจน ใจท่านจะมีความรู้สึกว่าสูงส่ง มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใจของผู้ที่มีความเป็นใหญ่อยู่ด้วยตัวของตัวเอง ก็จะเกิดขึ้น หลวงพ่ออยากให้ลูกนาคธรรมทายาททุกคนเป็นอย่างนี้ แม้เราไม่ได้ไปอยู่อย่างนั้น อยู่ในป่าคอนกรีต แต่เราสามารถปลีกวิเวกได้ โดยการหยุดใจกลับเข้าไปสู่ภายใน บวชครั้งนี้แม้ช่วงสั้นๆ ก็จะนำมาซึ่งความปลื้มปิติเป็นรางวัล ที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในทุกครั้ง ที่ระลึกนึกถึง เล่าให้ใครฟัง ใครได้ยินก็เกิดความปลื้มปิติ แล้วก็อยากจะเดิน รอยตามไปด้วย พระศาสนาก็จะตั้งมั่นได้ โดยมี ตัวเราเป็นคนหนึ่ง ที่มีส่วนในการกอบกู้พระศาสนา ในการฝึกตนตนหิวบำเพ็ญตบะ เป็นพระแท้ อย่างน้อยก็อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลา บ่ายนี้ อากาศกำลังสดชื่นเย็นสบาย ลูกนาคธรรมทายาททุกๆคน อย่าให้ วันเวลามันผ่านไป อย่าปล่อยใจให้ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น อย่าไปสนใจความสะดวกสบาย ให้ทำตัวประดุจพระเถรานุเถระ ที่อยู่ในป่าในเขา ในถ้ำ ตามห้วยหนองคลองบึง ให้ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ได้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ